สวัสดีครับ ฟาร์มอ้นใหญ่อมตะนครนะครับ วันนี้วันที่ 16 พฤษภานะครับ เรามาดูลูกอ้นหย่านมนะครับ ก็เหมือนลูกอ้นปกติทั่วไปนะครับ อย่างอ้นใหญ่ก็คือว่าจะมีลักษณะของอ้นใหญ่ ส่วนอ้นขาวนี้ก็จะมีลักษณะของอ้นเผือก แต่จริงๆอ้นขาว3ตัวนี้นะจะเป็นอ้นคนละสายพันธุ์กัน อาจจะ3ตัวนี้มีอยู่2สายพันธุ์นะครับ คืออ้นกลาง กับอ้นใหญ่นะครับ ถ้าดูลักษณะ คร่าวๆเนี่ยเราจะดูไม่ออกใช่ไหมครับว่าตัวไหนคืออ้นกลาง ตัวไหนคืออ้นใหญ่นะครับ เราลองเดาเล่นๆดูนะครับ ตัวนี้อ้นใหญ่หรือกลางครับ ลองเดาเล่นๆ ตัวนี้อ้นใหญ่หรือกลางครับ สองตัวนี้ตัวไหนอ้นกลางตัวไหนอ้นใหญ่ ครับ ก็เฉลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอ้นกลางนะครับ ส่วนตัวนี้ เป็น ลูกอ้นใหญ่เผือกใหญ่นะครับ อ้นเมื่อเป็นสีขาวแล้วก็ จะแยก ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ต้องใช้ความชำนาญ แล้วก็ ใช้การสังเกตนะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกซื้ออ้นก็ต้องศึกษาด้วยครับ เราซื้ออ้นเผือก ใหญ่ก็ต้องได้เผือกใหญ่นะครับ ซื้อเผือกกลางก็ต้องได้เผือกกลาง สองชนิดนี้ จะคนละราคากันนะครับ เผือกใหญ่ ลูกเพาะแท้ๆ ก็จะมีราคาสูงกว่าเผือกกลางนะครับ เพราะว่าเผือกใหญ่นี้ยังมี จำนวนน้อยอยู่ ส่วนเผือกกลางก็ มีจำนวนเยอะ กว่านะครับ แล้วก็สามารถนำเข้ามาได้ เรื่อยๆ ราคาจึง จะแตกต่างกันตามพันธุกรรมและความหายากนะครับ ครับสำหรับคนที่ ชื่นชอบอ้นขาวนะครับ ก็ศึกษานิดนึงนะครับ ว่าเราต้องการสายพันธุ์ไหน แล้วที่เราซื้อได้มันเป็นสายพันธุ์ อะไรตรงตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ